สวัสดีครับอยู่กับผม Phat พาไป สวัสดียามบ่ายฮะ 15:21 น.วันนี้ก็เข้ากะบ่ายฮะวันแรก กะบ่ายวันเสาร์ฮะวันนี้ โอ้โหเท่อะ โอ้โห เขาเรียกรถรุ่นอะไรวะเมื่อกี้เนี่ยมันเท่จริงๆอะ ฮาร์เลย์อะ โอ้โห น่าจะขี่ลำบากน่าดูอะต้องขี่อย่างนี้นะ <laughs> แต่อย่างว่านะมันความเท่เนี่ยมันห้ามกันไม่ได้ทุกคน มันต้องเท่ไว้ก่อนนะลำบากไม่เป็นไรนะขอเท่ไว้ก่อน บรรยากาศบ่ายนี้ขี่ไปเล่าไปกับน้องซ่าอีกเช่นเคยฮะ การเดินทางไปทำงานของผมวันแรกนะกะบ่ายวันแรกวันนี้ ระหว่างทางเนี่ยเราจะเจออะไรบ้างนะวันนี้เนี่ย โอ้ตอนนี้ร้อนมากครับทุกคน34องศาตอนนี้ เฮ้ย ขนลุกเลยฮะ บ่ายวันเสาร์ก็จะเงียบๆหน่อยทุกคน เขาหลับเขานอนกันอยู่นะ อากาศร้อนด้วย ไม่ค่อยมีคนออกมาแล้วครับวันนี้ โอ้ยน้ำมันเหลือ2ขีดทุกคน รู้สึกว่าถังนี้จะวิ่งได้ไกลนะ เหลือ2ขีดนะตอนนี้วิ่งได้ 259.5 กิโลเฮ้ย ถือว่ายอดเยี่ยมไหมเนี่ยสูตรเนี้ย เราต้องเติมของปั๊มสีฟ้าแล้วก็ปั๊มตราดาวอะ เติมคนละครึ่งถังอะ ผสมกันนะ รู้สึกว่าจะวิ่งได้ไกลนะ เดี๋ยววันนี้ต้องเติมแล้วเลิกงานต้องเติมแล้ว แต่รอบนี้น่าจะได้เติมปั๊มสีฟ้าตอนกลางคืนเนี่ยมันอันตราย ถ้าเลยไปอีกก็จะเป็นปั๊มตราดาวครับแต่ว่ามันต้องใช้ ระยะทางนะ ต้องเพิ่มระยะทางไปอีกฮะ ปั๊มสีฟ้าก็ได้ฮะ ไม่ต่างกันนะ ไอเราก็นึกว่ามันต่างกันนะช่วงแรกที่เติมผสมกันนะระหว่างตราดาวกับสีฟ้า มอเตอร์เวย์คึกคักมากครับวันนี้รถเยอะจริงๆ กลับจากเที่ยวนะวันนี้วันเสาร์ วันนี้ก็สบายๆครับไปเรื่อยๆฮะขี่แบบประหยัดน้ำมันนะวันนี้ ไม่ให้เกิน100ฮะ80-90ฮะ ดูแล้วถึงแน่นอนฮะ270กิโลถังนี้ ว้า มันยอดเยี่ยมมาก รถไฟอีกประมาณ10 นาทีฮะรถไฟถึงจะมาถึงนะ ตริงตริงตริง ยังทุกคนยังขบวน2ไป4ยังไม่มานะ เรารีบไปดีกว่าอากาศร้อนนะ มัวแต่รอ รถไฟเดี๋ยวรถไฟมาเนี่ยมันจะติดยาวทุกคน จุ่ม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  จุ่ม โอ้มีรถมามีรถมา วันนี้ไม่มีเมฆเลยทุกคน ท้องฟ้าเปิดอะ ท้องฟ้าโอ้โหสีฟ้าสวยงามอะ ฝนไม่ตกหลายวันแล้ว เฮ้ย น้องหมาน้องหมา เฮ้ยเอ็งนี่มึนจริงๆเลย ร้อนมากนะ รถเยอะมากด้วย โอ้ไฟเขียวแล้ว ไฟเขียวแบบนี้ก็อย่าเสี่ยงทุกคน โอ้ไฟแดงแล้ว แต่ละคันก็จะใช้ความเร็วนะ มอไซค์ก็ดีอย่างเงี้ย ถ้าผมเอารถยนต์มาเนี่ยโอ้ยต้องติดอีกรอสัญญาณไฟแดงอีก นานนะ บ่าย 3:27 นาทีแล้วตอนนี้ โอ้เห็นรถจีนเปิดตัวใหม่ทุกคน ยี่ห้อ ผมอ่านถูกหรือเปล่านะ <laughs> กลัวอ่านผิดจังเลย ยี่ห้อมัน <laughs> ยี่ห้อ Zontes เหรอ <laughs> อย่าอ่านออกเสียงผิดนะ Zontes โอ้ชื่อยี่ห้อดิ อ่านผิดนิดเดียวนี่ เปลี่ยนเลยนะ <laughs> คำหยาบแล้วคำหยาบ สวยทุกคนผมว่าสวยนะ คันใหญ่ด้วยฮะโอ้โห350นะเครื่องใหญ่ รูปทรงก็ใหญ่อะ Forza นี่เล็กไปเลยอะ Forza ที่ว่าใหญ่ๆเจอยี่ห้อ Zontes ไปโอ้โหแม่ มันใหญ่มาก ไปเจอช่องจอไรเดอร์รีวิวแล้วโอ้โห ความเร็วก็ ไม่ธรรมดานะ เดิมๆเขาก็นู่นแหละ150 170อะ หน้าใหม่นะ ถ้า GPS น่าจะได้อยู่ประมาณ150อะ ไมล์ก็จะอ่อนหน่อยนะเพราะว่าเป็นรถที่อะไรดี มันเป็นเข็มไมล์แบบดิจิตอลนะ มันไม่ใช่เข็มไมล์แบบนี้แบบน้องซ่านะ แบบดิจิตอลมันก็จะเข็มไมล์ก็จะอ่อนหน่อยนะ โอ้แต่เดิมๆได้ขนาดนั้นก็ถือว่า เยี่ยมยอดนะ และราคาก็ ถูกกว่า Forza หลายหมื่นเลย ราคาอยู่ที่ประมาณ 140,000 150,000 เครื่อง310อะ ความแรงมาแล้วความสวยได้แล้ว คราวนี้ก็เหลือความทนทานนะ ถ้าเขาสอบผ่านนี่บอกได้เลยว่า Honda นี่กับ Yamaha มีหนาวอะ แหมเจอยี่ห้อ Zontes ไป เอ้ยแต่ผมว่าสวยนะ ในสายตาผมอะ หน้ามันเนี่ยโอ้โคตรโหดเลย หน้ามันเหมือนเราขี่ม้าอยู่อะประมาณเนี้ย <laughs> สวยแล้วก็ใหญ่ด้วยโอ้ยสายออกทริปนี่น่าจะชอบอะ ชิวที่มีขนาดใหญ่ คล้ายๆ Pcx อะ คล้ายๆ Pcx ผสมกับอะไรดี ผสมกับ Forza โอ้โอ้แต่มันสวยนะในสายตาผมว่ามันสวยเอาเรื่องเลยนะ เอ้ค่ายญี่ปุ่นนี่ต้องระวังหน่อยฮะ ค่ายจีนเขาจัดเต็มเลยนะ โอ้ได้มาหลายอย่างเลยจัดเต็มระบบเลย ราคาก็ถูกกว่าเจ้าอื่นด้วย โอ้โหเครื่อง350นะ ราคา140,000 150,000ราคาผมว่ากำลังดีอ่ะ คนที่เล่น Pcx เนี่ยผมบอกได้เลยว่ามีเปลี่ยนใจแน่นอนนะราคานี้ผมว่ามาเอายี่ห้อ Zontes ดีกว่าเครื่อง350นะ โอ้ เอาเรื่องเอาเรื่อง เฮ้ยแต่ก็ดีแล้วเวลามีคู่แข่งมาอย่างเงี้ย เจ้าตลาดเนี่ยจะได้แบบว่าไม่กักอะ แหมคิดว่าตัวเองขายได้ก็กักนะ ไม่ยอมให้มาสักทีนะกักอยู่นั่นแหละ <laughs> ดีแล้วค่ายจีนมาเนี่ยมีตลาดแตกแน่นอน แหม เอาสักทุกกลุ่มนี่โอ้โหแชร์กันว่อนเลยอะ Zontes Zontes โอ้โหห้ามออกเสียงผิดนะ <laughs> ผมอ่านครั้งแรกผมเฮ้ยใช่เหรอยี่ห้อแบบนี้จริงเหรอมีคนตั้งชื่อยี่ห้อแบบนี้ด้วยเหรอ อ๋อ ต้องอ่านดีๆนะอย่าไปอ่านผิดแล้วกันนะ <laughs> Zontes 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 นะ <laughs> ยังจะขำอีกอะ โอ้โหเล่ายาวแล้ว Zontes Zontes เขามาทำตลาดนะ เขาบอกว่าเข้าศูนย์ของแลมเบต้านะ แลมเบต้าเข้าศูนย์ซ่อมบำรุงของแลมเบต้าได้ แต่ว่าของเมืองนอกนี่ก็ขายนานแล้วนะคุณยี่ห้อนี้ก็ถือว่าโอเคนะ ถือว่า ไม่รู้ดิต้องมาเปิดตลาดที่ไทยอะเพราะว่าคนไทยเนี่ยแต่งเก่งอะแล้วก็ใช้รถแบบว่าต้องทนจริงๆอะทนไม้ทนมือถึงจะเอาคนไทยอยู่นะไม่งั้นนี่ ขายไม่ออกอะ <laughs> อ่ะโอเคคลิปนี้ก็ประมาณนี้ทุกคนเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ